ไม่ดี
ก็ละลายอยู่นะ
ปิดเทอม
บอ มันเป็นสารเคมีมันก็เลยละลาย
เขาล้างจานนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาฝึกล้างที่โรงเรียนมาแล้ว แล้วก็ที่บ้าน ตอนสักสามสี่ขวบก็สอนพี่เปาล้างจาน แล้ว เนี่ยครับ โอเค อาจจะยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ โอเค ถ้ามันไม่มันก็แปลว่าสะอาด ล้างจาน
นี่นะ วิธีคิด
โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ครับครับ สวัสดีครับเพื่อน ช่วยงานบ้านพ่อแม่ได้แล้วนะครับ โตแล้ว ขอบคุณครับ ดีครับ เรียบร้อย เช็ดมือให้เรียบร้อย ค่ะ สวัสดีครับ